ชีวิตกูนะถามว่าลำบากตั้งแต่น้อยบ่ก็บ่ได้ลำบากปานนั้นแบบว่าพ่อกูเป็นผอแม่กูก็เป็นครูบอกง่ายๆว่าก็บ่ได้ลำบากจนกัดก้อนเกลือกินปานนั้นก็พ่อมีพ่อกินก็บ่ได้รวยตอนมต้นมปลายกูเรียนสายวิทย์คณิตสอบแบบว่าซุ่มโอลิมปงโอลิมปิกนี่กูก็สอบนะเขาบ่เรียนนี่ได้เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าบ่นะสมองกูเนี่ย
โกงโกงกูว่าโกงแหละ
มึงปึกบ่มึงบ่จำเป็นต้องไปลากกูไปปึกน้ำสัวตอนสอบมหาลัยกูกะสอบติดสองคณะคือสัตวแพทย์กับวิทยาการจัดการ
ปะโทสัตวแพทย์ผมเด้อ
อีหลี
บ่เป็น
อู้เขาหูว่าอย่าสรุปสามสิขายดีปะนี้กูก็เป็น ก็เลยเลือกวิทยาการจัดการมขย้อนแม่บอกว่ามาอยู่ใกล้ๆแม่นี่แหละขอนแก่นแม่ไปง่ายว่าซั่นบัดนี้ตอนเขามหาวิทยาลัยกูก็เริ่มค้นพบเจ้าของว่าจริงๆแล้วกูเป็นคนมักม่วนและไม่ชอบให้ใครบังคับกูเสียจังใดดีให้ชีวิตกูเนี่ยมัน happy พอเขามหาลัยแล้วกูก็ใส่เงินทุกเดือนแม่บอกว่ามึงหูบ่มึงใส่เงินเดือนเท่าไหร่กูเลยว่าสิไปหูแล้วท่านแม่หล่อนน่ะใช้ตังค์เดือนละสี่หมื่นหล่อนรู้ไหมใช้ตังค์เปลืองมากฉันเลยว่าแม่อย่าพูดคำนี้กับลูกหนูเป็นลูกแม่นะหนูต้องมีชีวิตไฮโซด้วยความที่กูอยากเป็นไฮโซแม่กูก็บอกว่างั้นมึงไปหาตังค์เองเลยถ้าหาเงินเองเป็นนะมึงใส่ไฮโซสนได้ก็ได้กูเลยว่าเจ้าอย่าบอกเจ้าซี่นะคุณนายไปแล้วกูงั้นแม่ไม่ต้องส่งเงินให้แม่ส่งเงินให้แต่ค่าหอที่เหลือเดี๋ยวลูกจัดการเอง
โอ้
แม่งบอกหูว่าหายนะอยู่ข้างหน้า หาเงินเองเลยกูเริ่มจากไปรู้จักรุ่นพี่ก่อนเฮ็ดงานวิจัยสมัยตะกี้ห้างสิสร้างได้เนี่ยอยู่ที่พวกกูและกูสิมีแบบสอบถามแล้วกูก็สิไปนั่งถามว่าแบบเคยไปห้างที่ไหนมาคะปกติใช้ยาสีฟันยี่ห้ออะไรคะชอบไปเดินที่ไหนคะสำรวจพฤติกรรมผู้บริโภคเอกสารฉบับหนึ่งก็สิมีประมาณยี่สิบหน้าได้ฉบับละร้อยถึงร้อยยี่สิบว่าไปแล้วบาทนี้ครั้งหนึ่งไปรับกรอกแบบสอบถามจัดตั้งโลตัสในต่างอำเภอห้าขวบกูต้องไปสัมภาษณ์ไปเฮ็ดแบบสอบถามตามซอกตามซอยตามหลืบตามทงนาช็อตหนึ่งค่ะปล่อยกูไปลงไว้ซึ่งรถเนี่ยก็สิเป็นรถกระบะผู้กรอกแบบสอบถามห้าคนปล่อยซุ่มกูไว้กิโลละหนึ่งคนกูก็ได้อยู่ผู้เดียววิใส่เสื้อสีแดงเกงยีนขายาวน้ำขวดหนึ่งเน็บสีขี้แห่ย่างไปแม่กูขับรถยนต์ผ่านกูจอดเอี้ยกดกระจกลง
เออ
น่ารักบอเย่แมวอ่ะ กูอยากจะหาได้ว่าแม่หิวแม่กดกระจกขึ้นพูนไปล่ะพร้อมกับฟรีล้อรถให้ฝุ่นตลบหน้ากูนิดนึง เป็นการเยาะเย้ยที่กูอยากสิก้มลงไปกัดหีเจ้าของแห่กูก็เขาซ้อยนี่ละย่างเข้าไปคุณยายสวัสดีค่ะคุณยาย คุณยาย เออ โอ้ยตายห่ากู จังได้ระบาด มีไผอยู่บ้านบ่น้อ ยังก็อีหละมีไผอยู่บ้านบ่กูต้องสัมผัสยี่สิบหน้าใส่ผงซักฟอกอยู่บ่ สบู่ยี่ห้อหยัง ปกติเป็นยางห่างหรือว่ายางทองนา น้ำเบิดไปครึ่งขวดว่าสิแล้วเงินร้อยหนึ่งแมงมาได้ยากเท้บ้านที่สองย่างไปเห็นบ้านหลังหนึ่งอยู่ปิมปิมหน้าเลยคือจังเป็นเถียงหน้าแต่ว่ามันเป็นบ้านเป็นหลังอยู่กลางทงหน้ากูก็เลยย่างเข้าไปอุ้ยนี่ได้ทางเขาเนี่ยเป็นขี้หินแห่กูเลยแบบไปคือเอกสาร
อืม เออ
มีใครอยู่ไหมคะพอดีว่ามากรอกแบบสอบถามค่ะจากบริษัทตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดประตูเปิดก่อนเปิด มีแต่ปากยื่นมาว่าจังไดมันยังเนาะเออพอดีว่ามากรอกแบบสอบถามมาค่ะจากบริษัทพ่อบอกว่าตำรวจมาสั่นวงไพ่แตกบึ้ม แล่นออกจากบ้านล่องทงไปผูกกันแลนน้องเขาแหละ กูตกใจเนาะ ก็ตำรวจมาเนาะ ไปไม่ยังนำกูแลนออกไปบุญเขา มาแล้วเร็วๆอย่ามึงนะมึงก็ถึงตามมาสั่น ผู้ใดล่ะป้าแลนมาจะว่าหอดสุดทางผู้ใดป้าผู้ใด ว่าแต่มีอย่างหนึ่งนะมาอีอันนี้ได้ตำรวจมาสั่นใส่เอากู กูตำรวจตรงไหนโอ้ยอันนี้ตอนเช้านะนี่คือไฮไลท์ตอนเช้านะคะตอนบ่ายยางต่อสวัสดีค่ะคุณพี่สวัสดีจ้าลูกหลาว่าจังไหนละอีหลาเอ้ยมาแต่ไสนอวันนี้เสียงก้องแกงก้องแกงอย่างก้องแกงบ่ได้สนใจเออพอดีว่ามาจากบริษัทนี้นี่ค่ะมาเหตุวิจัยการตลาดค่ะเพื่อสิมาจัดตั้งห้างสรรพสินค้าอยู่นี้สัมผัสไปสักพักนึงถึงเวลาคือจังไหนบุยางไปเปิดหัวหัวนึงอยู่ข้างบ้านกูนั่งอยู่พอดีกูบ่ได้สนใจกำลังสัมผัสอยู่ก้องแกงก้องคือกงเกงไก่กูเถอะว่าว้ายว้ายว้ายว่าสัตว์ไม่ใช่ว่ามึงอยู่มาดิบักแดงบักแดงยังบักแดงหันไปว้ายงัวแลนไรควิดกู
อืม
ผู้ชายเสื้อแดง โดดสิครับรออะไรครับ นั่งอยู่ระเบียงหน้าบ้านไหมโดดขวมระเบียงขวมขวมพอดกับแพง จากแมงบ้านไปแล้วกูขวมเบิดแล้วตอนนั้น ว่าเป็นยังดอกว่าเป็นยังดอกอีหลาน้องลาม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 างัวมันเสื่องอยู่โอ้ถ้าเสื่องบนไรส้นกูดอก เมื่อนั่นกูดวงตกได้กูว่าแบบโอ้ยพักผ่อนเด้อต้องพักผ่อนกูก็โทษถามพี่ทำต่อพรุ่งนี้ได้ไหมพี่มาวันเดียวอะเด็กถ้าเป็นไปได้อยากให้ทำครบนะร้อยชุดมีห้าคนต้องเทศให้ได้คนละยี่สิบมื้อนั้นกับสองพันอยู่เด้เอาต่อว่ะไปต้องสลับ location กันรถกับมาหับไปสลับกระจายอีกทีหนึ่งห่างคนละสามโลบาทแม่มึงเอ้ยบาทนี่ไกลคักกว่าเก่ายางกว่าสิพ่อบ้านคนน่ะประมาณห้าสิบเมตรละหนึ่งหลังนี่ไงบ้านอีกหลังหนึ่งแล้วกูเลยยางเข้าไปบ้านหลังหนึ่งเห็นไอ้ผู้ชายแล้วนางอยู่ใส่ผ้าสลงสวัสดีค่ะคุณพี่
อืม
หันมา มาสั่นโบกมือสิกู
อืม
สวัสดีค่ะพยักหน้า เออมาสั่นมาสัมภาษณ์ค่ะพอดีว่ามาทำวิจัยแบบสอบถามค่ะกันแนะนำตัวเจ้าของไปแล้วก็เลี้ยวเบื้องหน้ากู กูก็คือกูสับสนไงว่าที่มองหน้ากูนี่คือแบบ friendly หรือว่าเขาบ้านบ่ได้อะนะแล้วก็บ่ได้บอกว่าจังไหนว่าเขามาเปล่าสินะกูเลยคอยยางเข้าไปใกล้เออพอดีว่าอยากจะสอบถามนิดนึงตัวเจ้านั้น
เออ
มีนามว่าอันใด ตึงตึง ฮือ ล่ำลิเกใช่กู กูต้องตอบแบบนั้นไหมอ่ะกูต้องแบบตัวข้านี้มีนาม MyMint Nara ขอตอบแบบสอบถามวิจัยได้ไหม จังซีบอกตอนนั้นคิดเลยต้องเป็นบ้านลิเกหรือเปล่าเขาซ้อมหรือเปล่าแล้วเขาหยอกกูแน่ๆเลยไม่จ้ะพกผ่าสโลงยืนท่องระเบียบออกไปเจ้าจงออกไป กูเงยหน้าด้วยความช็อกแบบ อะไร มึงบ่ไปแม่นบ่ใช่พี่บ้า มึงบ่ไปกูสิไล่มึงออกไป ผีบ้ากูแล่นออกไปว้ายแล่นน้ำกูแล้วมึงหยุดไม่ได้เลยมึงควายออกไปเจ้าจงออกไป เจ้าเข้ามาไม่ได้เชียวเรา ว้ายถอดเกือบดึกกูจะตามมาถอดเกือบดึกกู แลนมาน้ำหลังกูยิบเกือบกูดึกใส่ขึ้นเจ้าจะไปหรือไม่พุบขาหัวกูปึกว้ายกูยิบเกือบได้กูแลนยาวเลยจ้ะ กูตีกับพี่บ้ามึงคิดเบิ่ง เงินร้อยหนึ่งกูบริหารได้ง่ายเด้อสมัยตะกี้เมื่อนั้นกูต้องเฮ็ดยี่สิบกูได้แค่แปดกูบอกทีมงานเลยขอกลับบ้านได้ไหมกูยังไม่ได้สั่งเสียพ่อสั่งเสียแม่เลย ปกติโปรเจกต์หนึ่งมันต้องมี peak หนึ่ง peak สองบอกเลยโปรเจกต์นี้วันเดียว peak สี่ นี่แหละประสบการณ์กูที่กูไปเฮ็ดวิจองวิจัยไปให้สุดแล้วหยุดที่สี่ story หานกล้า peak ตรงเจอผีบ้าอยากอ้าขาให้เขาซี่มอบแล้ว